ลอง
ล่าง
เล่าเล่าเล่า
รายละเอียดหน่อยมันรายละเอียดหน่อย
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับ
มารายละเอียดแป๊บ
เราลองเล่าให้ฟังเนี่ย
ครับใครจะขออะไรครับ
นี่ครับเจ้าของรถ
ลองลองลองเล่าให้ฟังเนี่ยเหตุการณ์เป็นไงฮะ
อ๋อเบื้องต้นนะ
ครับ
มีรถกระบะโตโยต้านะทะเบียนกรุงเทพ
ครับ
ตกถนนนะ
ครับ
เสร็จแล้วผมก็เรียกรถยกอ่าหนองสโหนมา
ครับ
อ่าผมก็ยกอยู่ประมาณอ่าประมาณชั่วโมงนึงผมยกขึ้นมาหมดแล้ว
ครับ
อ่าแล้วเจ้าของรถทะเบียนกรุงเทพนะ
ครับ
ยืนอยู่กับผม เสร็จแล้วผมยืนอยู่รถกู้ภัยผมจอดอยู่ตรงนี้
ครับ
เสร็จแล้วรถโรงงานอ่ะมันมามันไม่เคยเบาเลย
อ๋อ
มันซัดอย่างเดียวเลย
อ๋อชนซ้ำ
ใช่มันซ้ำทั้งทั้งรถแล้วก็ผู้เสียชีวิตแล้วก็รถตำรวจสองคันแล้วก็รถผมมันซัดหมดเลยมันไม่เคยเบา
แล้วตอนนี้มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บทั้งหมด
เสียชีวิตที่อยู่กับผมเสียชีวิตหนึ่งรายแต่ที่อื่นผมยังหาไม่ได้เพราะผมไม่หาแล้ว
อ่า โอเคโอเคมัน
ผมต้องเอารถก่อนไม่หา
โอเคโอเค
ขอบคุณครับผม
ไงก่อนนะ
เดิมเลย กู้ภัยเรานี่กำลังช่วย คนบาดเจ็บอยู่
อ๋อมอไซค์เนี่ยนะ
อ่าแล้วก็รถ
แล้วไงต่อ
รถรับไป
ไปหมดแล้วพี่ไปหมดแล้ว
พนักงานมาชน
มาชนต่อซ้ำซ้อน
อ่า
มันเหตุมันเกิดยังไงฮะพอเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
อ๋อเบื้องต้นที่รับแจ้งนะครับ คือมันมีรถตกถนนแล้วก็ กู้ภัยเข้ามาช่วยดึงรถขึ้นมาแล้วก็ก็ตั้งกลวยอะไรปกติก็เปิดสัญญาณปกติตอนนี้รถเมล์ก็มาจาก
กำลังช่วยเหลือ
อ๋อแล้วตำรวจเจ็บด้วยป่ะเนี่ย
โอ้โหนี่คันอีก
มันชนซ้ำซ้อนไงอันนี้รถตำรวจตำรวจมาดูไอ้คันที่เจ็บตอนเย็นไง
นู่นนู่นรถเกิดเหตุอีกคันนึง
อีกคันมอ
ไหนคันเหลิม อยู่ในป่าอีกคันนึง
ไอ้พี่ตุ๊ก
พี่ขยับรถชิด
กำลังช่วยเหลือ
อ๋อแล้วตำรวจเจ็บด้วยป่ะเนี่ย
โอ้โหนี่คันอีก
มันชนซ้ำซ้อนไงอันนี้รถตำรวจตำรวจมาดูไอ้คันที่เจ็บตอนเย็นไง
นู่นนู่นรถเกิดเหตุอีกคันนึง
อีกคัน